สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลัดซิ่งด้วยครับ วันนี้เรามาจูดบั้งไฟกันครับ เฮ็ดยังครับ
ล้างรูล้างรู
ล้างรู แง่หูครับ ขั้นตอนการล้างหู
ไปจูนแม่งไปหน่อยมึง
อันนี้พันเพื่อยังฮะ
เพื่อทำความสะอาด
เพื่อ ทำความสะอาดแทนมันเป็นอย่างไร
อันนี้มันเกี่ยงมันจังว่า
โอ้มันจังจวดเหรอ
มันจังจั่ว
โอ้โห สีล้างหูของไฟครับ อันนี้มองไฟยังไง ไฟโบกบ่
ไฟโบกกับไฟโบก
ไฟโบก เฮ้ยล้างหูของเขาอยู่บ่
บ่บ่
บ่ <laughs> สิล้างหู
บ่ขึ้นหน้าหลังเลย ตัวหูน้อยไง
จูดเบิดอยู่บ่มื้อนี้สามลำสี่ลำ
เบิดครับ
โอ้
อ้าว ตองไฟโบกก่อนดิบาน
เบิ่งครับถ้าเบิ่ง
นี่หันละ
มีแต่อันใหญ่ๆ
อี
เอ้ย
ก็ได้วะ
มาฐาน
ถอดตอนนี้ได้บ่วะ
จะบ้ามันจุดจุดก้อนหมูก็ได้ที่แต่ แต่เราก็ต้องไปกัน
รถจะมีหมอแบตอยู่ซั่นบ่
นี่อะไรเว้ย
โอ้ว่ะ
เดี๋ยวหูอยู่ตันอย่างหูตัน
จุดไฟหน่อยก่อน
ไปหน่อย
ไปหน่อย
หกหุ่น เป็นหกคนที่น้อยแฮะ บ่ต่างกันกับสี่หุ่นเลย
อ้าวนั่งเก็บๆเบิ่งจักบาท
ไปนั่งเก็บนั่งลูกสีพุ่นเนี่ย
โอ้ เก็บอยู่ตรงสีวะ ครับล้างหู
ล้างเนี้ยบางคอย
มือ มือสมังครับแตกแตกได้บังนะ
อยากได้ก็คืน คือกันยังเสืออยู่ลงไฟมาดิ
เจ้าเพื่อหยังอ่ะ
บ่ถึงดิ
บ่ถึงแบบนี้ มันตัน
บรรยากาศป่ามัน อ่างเก็บน้ำ
หนังเลย จุดก้อนได้บอกก่อน
แหมล้างแล้วก็จูดเลยบ่
มึงนี่ว่าจะมาเอาปลาตอน
โอ้
โอ้ยบ่แม่น เบียดมาเอาอยู่เคยมาเอาอยู่
บ่
ไอ้เคยมาเอาอยู่ โอ้หลายเตีย
เมื่อย นะครับเทน้ำลงแล้ว คือบ่ย่อยของใส่รถจะขึ้นที
มาปะอีกละ
เนี่ย ครับ
ปากว่ามาสิ ข้อยต้องเฮ็ดหยังนี่ทาน้ำเจ้าอยู่
ว่าตากระกระจุดเดือด
บ่มันสิตัน
หลังกี่ละ
ครับ
เบิ่งเด้อครับ อันนี้ตำเองเด้ครับ
โง่
ตำเอง
อันยังไฟต่ำอันยังไฟอัดบ่นะ
แม่น แม่น
มันต่างกัน
ผมภูมิใจแฮงผมตำได้ปาน หางเฮ็ดเองเบิดครับนี่ลูกพี่ครับสอนมวย
โอ้ ลูกพี่อันบั้งไฟแตกคู่ร่ำนี่วะ <laughs> ครับ
ไหนล่ะ แจ้งเอาหยังเลย
เมืองเพิ่นล้างเมืองลูกพี่เพิ่นล้างครับ
ข้อยก็ต้องทาเจ้าอีกแม่นบ่ เออไว้ล่ะ เออของข้อยมันมีแค่สองสองเหล็ก ข้อยเอาตัวนี้เลยได้บ่ ของเจ้ามันเหล็กใหญ่สุดแม่นบ่น่ะ
อืม
<laughs> เวียด
เอ้ย
เป็นได โอ้ยฟิน มาใส่บ่
เย็นก็เย็น
เอาก็อันนี้บาดนี้
อันไหน
เฮ็ดจั่งใดบัด
หาว่าพี่
โหนเพิ่นล้างหู แจ๊บแจ๊บแจ๊บเลย ซีมอยู่บ่ซีมขี้ยาอยู่บ่นี่
ที่มวยมวยแนวซีม
บ่
ฝีมือรสชาติน้ำจิ้มอะไร
โอ้ย
ตั้งใจล้างไงเว้ย
<laughs> คุณน่ะจุบจับจุบจับเลย
จับจับเรื่อย โอ้ย โอ้ยตามเจ้าหรอกไม่ต้องใช้เลย
หมุนจุบจับจุบจับเลย นี่ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นห่านแล้วครับ ขึ้นห่านไปเรียบร้อยแล้วก็เหลืออีกสามบัง นี่
เชื่อว่า อยู่แถวๆนี้มีหมู่แรกมึงเนี่ยเขาเขาเสียงกันไว้ คล้ายๆไปแก้หันนี่ล่ะ
แมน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 อยู่มันสิเป็นคือยังเป็นเตียนี่ ซุปกลับเลย
นี่เนี่ยดูเลี้ยงเท่านี้แหละ
เนี่ยเขาอยาก
แต่ว่าหักอันหนึ่งนี่มันหักอันหนึ่ง
ถ้าเสียงไว้แถวนี้ล่ะเอาไว้
คือนานแล้วครับ รอสด รอจุดไป เอาเลยบ่ <laughs> โอ้ย
เออจับเวลาให้
เบิ่งเสียนว่าเพิ่นเห็นหยังโว้ยสาแฮง
หัวฐาน
โอ้ย
มาแต่ก็คืนสองอย่างนี่นะ
นั่น เสียนเสียนลงไฟแตกเลยนี่ เอา เอาเลยเอาเลยตุ่มเลย
ก้าวมาแตกตัว
ไปมาให้
นะครับถอยไกลๆในจักหน่อยเสียนลงไฟแตกเขา อืม
มันว่า พี่เหงา
ครับ ขึ้นข้างไป หนึ่งลำครับ ตอนนี้เป็นเวลา อ่าสี่โมงครับสี่ สี่โมงสิบห้านะ
บอกแต่ว่าดีเนี่ย
นี่ครับ ค่าแต่งนั่นแต่งนี่อยู่
ไม่เห็นว่าไม่เห็น
เห็นอยู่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 
ตาดีเถอะวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ครับเออก็เปก้อนที่สอง
เผาแล้วเผาแล้วไหลไปมุมแล้ว
เฮ้ยไล่แต่หัวกันได้นี่
ไหลไหลไปมุมแล้ว ไหลแล้ว หาย หาย
ยังไงนั่งไงนั่งไง มาแล้วครับตรงนี้ เฮ้ยหางขาดปะวะ บ่ได้ขาดบ่ขาด
ที่เห็นบอกว่า
เฮ้ยได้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 บอกมันตก เห็นยังอยู่นี่ สามสองหนึ่งปึ๊บ